เปิดประวัติบอสบ้านใหญ่ปราจีนบุรี โกทรหรือนายสุนทร วิลาวัลย์นักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลแห่งปราจีนบุรีคุมอำนาจทั้งจังหวัดทุกคนต่างยำเกรงจากสสผู้ทรงเกียรติในสภาสู่ตำนานนายกอบจ.ที่ครองตำแหน่งนี้ยาวนานกว่า 40 ปี โกทรเขาทำได้ยังไงกันขอบอกเลยว่าดีกรีประวัติของท่านคนนี้ไม่ธรรมดาวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวนี้กันค่ะจากกรณีปมเหตุบานปลายลูกน้องโกทรสาดกระสุนใส่สจ.โต้งร่างพรุนกระสุนฝัง 22 นัดดับคาบ้านบอสใหญ่แห่งปราจีนบุรีหลังมีการมาเคลียร์ใจกันปมสจ.โต้งเตรียมส่งภรรยาอันเป็นที่รักลงสมัครเลือกตั้งอบจ.แต่ทว่าบ้านใหญ่อย่างโกทรนั้นไม่ยอมจะส่งคนมาแข่งสู้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบหลักฐานเด็ดทั้งอาวุธปืนที่ก่อเหตุและคลิปเสียงที่ทั้งคู่โต้เถียงกันถึงขั้นแตกหักเจ้าหน้าที่จึงทำการรวบตัวโกทรและพวก 7 คนแจ้งข้อหาหนักพร้อมคัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหามีอิทธิพลในพื้นที่หวั่นยุ่งเหยิงพยานหลักฐานและข่มขู่พยานที่เกี่ยวข้องโดยประวัติของนายสุนทร วิลาวัลย์หรือโกทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีเขาเกิดวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2482 อายุ 84 ปีเคยเป็นอดีตสสปราจีนบุรียาวนานถึง 8 สมัยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขในรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธและอดีตสมาชิกวุฒิสภาไทยชุดที่ 9 หรือที่สื่อมวลชนขนานนามว่าบ้านใหญ่ปราจีนบุรีก่อนที่จะมาครองตำแหน่งนายกอบจ.ยาวนานถึง 40 ปีเรียกได้ว่านี่คือเคสตัวอย่างของการเล่นการเมืองในสภาสร้างบารมีจนมีชื่อเสียงถึงค่อยผันตัวไปกุมอำนาจในถิ่นบ้านเกิดอย่างเบ็ดเสร็จชนิดที่ว่าไม่มีใครกล้าท้าชนโดยท่านโกทรเป็นบิดาของนางกนกวรรณ วิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการโดยทั้งตระกูลของโกทรนั้นพื้นเดิมเป็นคนอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีทั้งบิดาและมารดาต่างก็เป็นผู้คร่ำวอดในพื้นที่ปราจีนอยู่แล้วจึงส่งผลให้โกทรสามารถก้าวเท้าเข้าสู่วงการผู้มีอิทธิพลในปราจีนได้อย่างไม่ยากเย็นนักและถ้าหากว่าจะถามถึงเรื่องการศึกษานั้นโกทรได้สำเร็จการศึกษาสาขาบริหารธุรกิจจากสถาบันราชภัฏสวนดุสิตเมื่อปีพุทธศักราช 2543 โดยเส้นทางการเล่นการเมืองและการกุมอำนาจของโกทรนั้นเรียกได้ว่าระดับ Godfather เจ้าพ่อมาเฟียชัดๆเขาเริ่มเข้าสู่วงการการเมืองท้องถิ่นไต่เต้าจากการเป็นนายกเทศมนตรีในปี 2523 และต่อมาในปี 2526 เขาก็กระโดดเข้าสู่สนามการเมืองใหญ่ได้จนเป็นสสสมัยแรกสังกัดพรรคชาติไทยได้สำเร็จและต่อมาจึงย้ายไปสังกัดพรรคราษฎรในการเลือกตั้งพุทธศักราช 2529 จากนั้นจึงย้ายกลับมาสังกัดพรรคชาติไทยตามเดิม จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2539 จึงย้ายมาสังกัดพรรคความหวังใหม่ และได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2544 เขาได้เข้าร่วมงานกับพรรคไทยรักไทยที่นำโดยท่านทักษิณชินวัตรในเวลานั้น และได้สนับสนุนให้นางกนกวรรณวิลาวัลย์ลงรับสมัครเลือกตั้งในปีพุทธศักราช 2548 จนต่อมาในปีพุทธศักราช 2550 เขาก็ลงรับสมัครเลือกตั้งในนามพรรคมัชฌิมาธิปไตยและได้รับเลือกตั้ง แต่ต่อมาถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งใบแดง เนื่องจากกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2550 และเป็นเหตุให้ยุบพรรคมัชฌิมาธิปไตย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2563 เขาได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี แทนบางอ่อนวิลาวัลย์ผู้เป็นน้องสาวที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งในคดีทุจริตหัวประมูลโครงการของอบจ.ปราจีนบุรี โดยทั้งนี้ทั้งนั้นท่านได้มีคดีความติดตัวอยู่ เพราะในปี 2565 โกทรได้ถูกออกหมายเรียกในคดีรุกพื้นที่ป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรี ภายหลังได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าพนักงานสอบสวน และแจ้งว่าที่ตนเองไม่ได้มาตามหมายเรียกนั้น เนื่องจากต้องพักรักษาตัวจากอาการป่วยของโรคประจำตัว โดยได้มีสสคนสนิทเป็นผู้ยืนยันว่านายโกทรไม่ได้มีเจตนาหลบหนีแต่อย่างใด และในที่สุดคดีความได้ไปจบตรงที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยระหว่างพิจารณา โดยใช้หลักประกันเป็นเงินสด 600,000 บาท และกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจนต่อมาในปี 2567 โกทรได้ถูกตำรวจคุมตัวหลังเกิดเหตุลูกน้องของเขายิงสจ.โต้งเสียชีวิตคาบ้านพัก โดยคนใกล้ชิดของโกทรเปิดเผยว่าเหตุดังกล่าวเป็นความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างสจ.โต้งกับลูกน้องของโกทรตัวโกทรเองไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยกับเรื่องนี้สำหรับนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้งเขานั้นเป็นลูกบุญธรรมของโกทรสจ.โต้งนั้นรักและเคารพโกทรมากๆเพราะโกทรได้ชุบเลี้ยงตนมาตั้งแต่ตนอายุ 14 จนได้เติบใหญ่และกลายมาเป็นผู้มีอิทธิพลในปราจีนบุรีเช่นเดียวกัน โดยสจ.โต้งเคยดำรงตำแหน่งสอบจ.ปราจีนบุรีหลายสมัยนับเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่ภาคตะวันออกจนกระทั่งปี 2565 วางมือไม่ลงสมัครชิงตำแหน่งต่อคาดหันมามุ่งมั่นทางแวดวงมวยไทยค่ายสจ.โต้งปราจีนจนมีชื่อเสียงขึ้นชั้นไม่แพ้ค่ายมวยใหญ่ๆแต่ถึงไม่มีตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นแล้วยังทำหน้าที่เป็นตัวแทนนายสุนทรคอยช่วยเหลือประชาชนจากข้อมูลที่เราหามาได้นั้นขอบอกเลยว่าสจ.โต้งคดีติดตัวเพียบย้อนกลับไปเมื่อปี 2555 ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ปรากฏชื่อสจ.โต้งเป็นข่าวหน้าหนึ่งหลังผู้บัญชาการภาค 2 ในสมัยนั้นเปิดยุทธการปราจีนโมเดลนำกำลังตำรวจเข้าตรวจค้นเครือข่ายอิทธิพลหลังสืบสวนมีข้อมูลกล่าวหาสจ.โต้งกับพวกในคดีหัวประมูลและต่อสู้คดีมาหลายปีจนกระทั่งปี 2557 ศาลอาญายกฟ้องระบุไม่มีประจักษ์พยานยืนยันว่าจำเลยขัดขวางการหัวประมูลต่อมาในปี 2563 ปชป.มีมติชี้มูลความผิดนางบังออนวิลาวัลย์อดีตนายกอบจ.ปราจีนบุรีกับพวก 19 รายหัวประมูล 15 โครงการและมีชื่อสจ.โต้งรวมอยู่ด้วยต่อมานายสุนทรหรือโกทรตกเป็นจำเลยคดีรุกป่าเขาใหญ่มีสจ.โต้งที่ถือว่าเป็นทายาทคอยช่วยดูแลช่วยเหลือมาต่อเนื่องโดยปีที่ผ่านมายังเป็นคนไปรับตัวนายสุนทรเข้ามามอบตัวคดีดังกล่าวจนมามีกระแสข่าวว่าในปี 2568 นายสุนทรจะวางมือการเมืองสจ.โต้งเลยคิดจะดันภรรยาอันเป็นที่รักของตนลงนายกอบจ.แต่ต้องผ่านความเห็นชอบของท่านโกทรซึ่งนี่อาจทำให้กลายเป็นชนวนเหตุสลดดังกล่าวขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่พบคลิปเสียงเป็นลักษณะเสียงของสจ.โต้งคุยกับนายสุนทรในบ้านก่อนถูกยิงคาดว่าหลักฐานจะมาจากมือถือของสจ.โต้งเนื่องจากเสียงชัดที่สุดโดยผบ.ตร.กล่าวถึงกรณีคลิปเสียงการโต้เถียงกันของผู้ตายกับตัวนายกอบจ.ก่อนเกิดเหตุว่าอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนอกจากนี้ในส่วนที่นายสุนทรอ้างว่าขณะเกิดเหตุนอนอยู่ในห้องพักนอนพักอยู่ในห้องและไม่ทราบเรื่องเป็นสิทธิ์ที่อยากจะอ้างอะไรก็อ้างได้เจ้าหน้าที่จะใช้พยานหลักฐานข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นเป็นหลักเท่านั้นทั้งนี้พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่มีอัตราโทษสูงเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหากได้รับการประกันตัวชั่วคราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องไม่ดีส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนที่ต้องหวาดกลัวหรือหวาดระแวงความปลอดภัยถือเป็นโอกาสที่ดีที่ตำรวจจะเดินหน้าเก็บรวบรวมข้อมูลระดมกำลังกวาดล้างปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ให้หมดไปไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนเพื่อทำให้สังคมสงบสุขฝากเตือนผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจมีบารมีจะทำอย่างไรก็ได้นั้นอยากบอกว่าท่านคิดผิดและขอให้หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นเสียเพราะหลังจากนี้ตำรวจจะเร่งกวาดล้างให้หมดไปด้านเมียและลูกของสจ.โต้งร้องขอความยุติธรรมผวาอิทธิพลเบอร์หนึ่งปราจีนบุรีขอกำลังเจ้าหน้าที่คุ้มครองพยานเกรงตนและลูกถูกทำร้ายวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ที่กองบังคับการปราบปรามสจ.จอยภรรยาของนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้งพร้อมด้วยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเขายื่นหนังสือขอโอนสำนวนคดีการตายของสจ.โต้งมาที่กองบังคับการปราบปรามพร้อมทั้งมีการโฟนอินเข้าสู่รายการโหนกระแส คุยกับพี่นวง เอ้ย พี่หนุ่มกรรชัย พร้อม ลั่น ขอทวงความยุติธรรม มั่นใจสามีตนถูกวางงาน ด้านนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าตนมาในฐานะเป็นคนสนิทของสจ.โต้ง ยืนยันว่าจะไม่ให้สจ.โต้งตายฟรีแน่นอน โดยจะมีการตั้งทีมทนายความ2ชุดมาดำเนินการ พร้อมตั้งข้อสงสัยว่ามีคนที่อยู่ในบ้านมากกว่า7คนที่ถูกจับ คือลูกเขยและหลานชายของนายสุนทร โดยลูกเขยทำหน้าที่ใช้ปืนจี้ข่มขู่ลูกน้องของสจ.โต้งซึ่งเป็นตำรวจขณะที่เข้าไปช่วยเหลือหลังสจ.โต้งเสียชีวิต ส่วนหลานชายทำหน้าที่ล็อกประตูไม่ให้ลูกน้องสจ.โต้งเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งสองคนนี้อ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างไร และตำรวจยังไม่เคยสอบปากคำทั้งสองคน จึงมองว่าถ้าหากให้สภ.เมืองปราจีนบุรีดำเนินการอยู่จะไม่ได้รับความเป็นธรรม และกังวลว่าสจ.จอยกำลังต่อสู้กับผู้ที่มีอิทธิพลอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นที่รู้กันในวงการนักเลงและนักการเมือง โดยกลุ่มนักการเมืองนี้สามารถแทรกแซงการทำงานของตำรวจในพื้นที่ได้ และตำรวจที่จะมาทำงานที่จังหวัดปราจีนบุรีก็ต้องผ่านนักการเมืองกลุ่มนี้ ตนมองว่าอำนาจที่อยู่ในนักการเมืองท้องถิ่นถือว่ายิ่งใหญ่และมีอิทธิพลค่อนข้างสูง หากสำนวนมาอยู่ที่ตำรวจสอบสวนกลาง เรื่องนี้จะได้รับความยุติธรรมมากกว่า ด้านสจ.ออยยอมรับว่ากังวลและเป็นห่วงลูกสจ.โต้งเข้าไปคนเดียวไปด้วยความไว้ใจ แต่กลับโดนยิงเข้าหน้าเข้าหัวใครเป็นคนทำมันโหดร้ายเกินไป ยิงแบบที่สจ.โต้งไม่มีทางสู้ได้ ซึ่งปกติสจ.โต้งก็ไม่เคยพกพาอาวุธหรือลูกน้องเข้าไป เพราะคิดว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยและไว้ใจนายอัจฉริยะได้พูดเสริมอีกว่าสิ่งที่ตำรวจพูดว่าสจ.โต้งขึ้นไปข้างบนแล้วถูกยิงลงมายืนยันว่าไม่ใช่เพราะสจ.โต้งแค่ก้าวบันไดเพียง2ขั้นก็ถูกยิงจากด้านหน้าและมีการยิงซ้ำอีกหลายครั้งหลังตายไปแล้วซึ่งสจ.โต้งยังขึ้นไปไม่ถึงห้องนอนเลยส่วนเรื่องคลิปเสียงที่หลุดมานั้นเป็นเหตุการณ์วันเกิดเหตุก่อนที่สจ.โต้งจะก้มกราบเท้าซึ่งเป็นการคุยต่อหน้าแต่คลิปเสียงที่มีการอัดมานั้นสจ.โต้งได้โทรไลน์หาบุคคลหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ไว้ใจมากจึงได้บันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานนอกจากนี้มีอีกหลายคลิปและมีพยานอีกเยอะที่อยากให้สอบปากคำโดยที่ผ่านมาทุกคนก็ห้ามไม่ให้สจ.โต้งเข้าไปเพราะรู้อยู่แล้วว่าจะเข้าไปโดนอะไรถามต่อว่าการตายของสจ.โต้งเป็นการสั่งเก็บหรือไม่นายอัจฉริยะกล่าวว่าส่วนตัวมองว่าหากไม่สั่งแล้วใครจะกล้ายิงเมื่อถามว่าหากสจ.จอยเจอนายสุนทรอยากจะพูดอะไรหรือไม่สจ.จอยกล่าวว่าไม่อยากพูดไม่อยากเจอไม่อยากเห็นหน้าและสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวคดีร้อนแรงหักเหลี่ยมโหดในครั้งนี้สงสารสจ.โต้งและครอบครัวกันไหมหรือคิดเห็นต่างกันออกไปอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเรามาเม้าท์มอยกันและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
สจ.โต้งเนี่ย เขาอยากให้เมียลงในนามพรรคเพื่อไทย
แต่เห็นเขาถอนตัวแล้วอะครับจะยังไงต่อ
ก็เขาคงไม่กล้าลงเพราะยังอิทธิพลยังไม่จบเพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นหน้าที่ที่ตำรวจต้องกวาดล้างอิทธิพลในปราจีนบุรีให้เกลี้ยงอ๋อที่ปราจีนเนี่ยคือ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าปราจีนเนี่ยเป็นเขตอิทธิพล ของโกทรเนี่ยมานานมากแล้ว คือการเมืองเนี่ยมันมีทั้งหัว ถ้าหัวไม่ลงตัวก็ ฆ่ากัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก ก็ตำรวจก็ได้จัดการได้เร็วมาก พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เข้าล้อมบ้านและจับกุมได้ทั้งหมด อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าตำรวจรวดเร็วมาก
ท่านครับมันมีหลายคนที่เขาเอาแชทมาเปิดออกมาว่ามันมีการคุยกันระหว่างคนสนิทของท่านกับทางสจ.โต้งอะครับท่าน
อ๋อใช่ครับมีคือสจ.โต้งเนี่ย เขาอยากให้เมียลงในนามพรรคเพื่อไทย
แล้วพรรคเพื่อไทยจะส่งใครอะคะ
ตอนนั้นเนี่ยได้มาคุยกันว่าสสทุกคนในเขตของปราจีนบุรี พร้อมสนับสนุนเมียสจ.โต้ง
แต่เห็นเขาว่าเขาถอนตัวแต่เห็นเขาถอนตัวแล้วอะครับแต่จะยังไงต่อ
เป็นข้อยุติ ก็เขาคงไม่กล้าลงเพราะยังอิทธิพลยังไม่จบ
การเมืองที่เก้า
เพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นหน้าที่ที่ตำรวจต้องกวาดล้างอิทธิพลในปราจีนบุรีให้เกลี้ยง
ค่ะการเมืองท้องถิ่นยังรุนแรงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยการเมืองระดับประเทศนี่ท่านกังวลไหมคะ
ไม่กังวลฮะผม
เพราะกล่องดวงใจท่านก็อยู่ในวงการเมืองตรงนี้
ไม่ ก็วันนี้เราต้องทำหน้าที่กัน คือเวลามีหน้าที่แล้วมันละทิ้งหน้าที่ไม่ได้ ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดขนาดตอนผมเป็นนายกผมถูกลอบฆ่า4 ครั้ง ผมก็ วันนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไป
เมื่อวานเห็น
นะครับความรุนแรงต่างๆในระดับประเทศลดลงไปเยอะ
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ